สมรสสามีก็บอกไม่เป็นไรน้องเรายังไม่มีลูกอยู่กันด้วยใจอยู่กันด้วยใจสามีเขาก็รักภรรยาด้วยใจจริงๆอ่ะแต่โชคร้ายสามีไปจากโลกนี้ก่อนใจเขาไปกับสามีแล้วอ่ะ ญาติเขาไม่มาใจกับเราไง ภรรยาก็โดนกีดกันจากทายาทค่ะญาติของสามีทายาทสาวโลหิตที่อยู่อ่ะ เขาก็จัดงานส่งสามีไปสวรรค์แล้วก็ตั้งทีมเขาเป็นผู้จัดการมรดกหมดเลย ภรรยาที่อยู่ด้วยกัน18ปีตอนที่อยู่18ปีนะญาติไม่ค่อยได้เจอหรอกแต่พอสามีไปจากโลกนี้ญาติเต็มเลยกันภรรยามานอกวงจรเลย แม่ของเขามาถามอาจารย์หน้าอะไรเนี่ยลูกของดิฉันจะต้องทำอย่างไร ขั้นตอนอาจารย์ก็บอกเอาขั้นตอนไปดูก่อนว่าทั้งช่วงที่อยู่เนี่ยสามีเขียนอะไรเพราะเขาไปค้นที่โต๊ะทำงานใต้โต๊ะทำงานมีลายมือของสามีเขียนว่ามอบทรัพย์อะไรให้ภรรยาบ้างอันนี้เขาชัดเจนเขาเขียนไว้ภรรยาก็เอาไปแจ้งกับผู้จัดการมรดกซึ่งเป็นญาติของสามีผู้จัดการมรดกลายมือปลอมเพราะว่าเป็นลายมือเขียนเขาเรียกพินัยกรรมเขียนเองทั้งฉบับ ก็ต้องไปยื่นต่อศาลให้ตรวจพิสูจน์กันศาลก็มีคำพิพากษาว่าเป็นลายมือของเจ้าของทรัพย์จริง ภรรยาคนนี้ก็ได้ไปอันนั้นโชคดีไปว่าเป็นลายมือที่จริงแต่ทายาทก็โต้แย้งเห็นไหมว่าเป็นพินัยกรรม เขียนเองทั้งฉบับเป็นพินัยกรรมปลอมคำถามนะคะคุณพัฒน์ถามอาจารย์ว่า